นิยายรักเรื่อง โซ่สวาทซาตาน เขียนโดยตา Anutta ตอนที่ 14 คำพูดอันสั่นพร่า แต่ไม่มีน้ำตาออกมาแม้สักหยด เพราะตอนนี้น้ำตาเหล่านั้นมันไหลย้อนกลับเข้าไปในหัวใจของเธอทั้งหมดแล้ว สันกรามของฐาปกรณ์ บดเข้าหากันอีกครั้งกับคำพูดของวารี ดวงตาคมแข็งกร้าวมองไปยังข้างหน้าเหมือนตั้งใจจะขับรถ แต่แท้ที่จริงเขากำลังหวั่นไหว กับคำพูดอันตัดพ้อของหญิงสาวเป็นอย่างมาก จะโทษใครล่ะ ถ้าจะโทษก็ต้องโทษพี่ชายเลวๆของเธอที่มันทำให้เธอต้องเป็นแบบนี้ แล้วทำไมคุณไม่โทษตัวเองบ้าง โทษครอบครัวที่เลี้ยงคุณรัฐาให้กลายเป็นคนอ่อนแอ อ่อนต่อโลก ถ้าคุณดูแลน้องสาวของคุณดี เธอก็คงไม่ต้องมาเจอกับพี่ตะวันที่แสนเลวที่คุณกล่าวหา ฉันน่าจะเป็นคนอื่น ฉันน่ะเป็นคนอื่น ฉันไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลย คุณกลับมาหลอกล่อ มาทำร้ายหัวใจฉันเพราะความแค้นที่คุณมีต่อพี่ตะวัน เหลือจะทนแล้ว วารีพูดออกไปจนหมด ความอัดอั้นตันใจที่เธอเก็บเอาไว้พร้อมเสียงสะอื้นร่ำไห้ดังไปทั่วรถ เสียงเบรกดังออกมาทันทีเมื่อเขาหมดความอดทน ดวงตาคู่คมวาวโรจน์แดงก่ำมองผู้หญิงที่กำลังร่ำไห้ด้วยโทสะ ก็เพราะเธอเป็นน้องของไอ้เลวนั่นไง น้องสาวที่แสนดีของฉัน ต้องจากไปอย่างไม่มีวันกลับก็เพราะมาเจอกับพี่ชายเลวๆของเธอ มันหลอกเอาทั้งรถทั้งเงินแล้วก็อะไรต่อมีอะไร แม้แต่ความไว้เนื้อเชื่อใจ เพื่อให้เธอได้ชูขอใช้เงินที่หลอกจากน้องสาวของฉันอย่างสนุกสนาน แล้วมันเป็นไง เงินของความโง่ของยายรัฐา เธอใช้มันสนุกไหมวารี เขาตะคอกเธอลั่นรถ ฉันไม่ได้ ไม่ได้อะไร อย่าบอกนะว่าไม่รู้เรื่อง นำหน้าอย่างเธอ ผู้หญิงหิวเงินอย่างเธอ มีหรือจะไม่ยินดีใช้เงินที่ได้มาง่ายๆจากผู้หญิงโง่ๆคนหนึ่ง เธอก็เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ทำไมถึงใจร้ายใจดำทำกับน้องสาวของฉันได้ลงคอ คุณต่างหากที่ใจดำ เธอตะโกนใส่เขาบ้างอย่างไม่ยอมแพ้ แต่ฉันก็ยังดีกว่าพี่ชายของเธอ ถ้าฉันเลวร้ายเท่าครึ่งหนึ่งของพี่ชายของเธอแล้วก็ เธอคงตายไปแล้วละวารี วารีหยุดสะอื้นทันที สายตามองตรงหน้าอย่างตัดพ้อ มันเป็นเพราะฉันยังไม่ตายใช่ไหม คุณถึงยังไม่เลิกตอแยฉันสักที ใช่ เพราะถ้าเธอตายฉันคงสะใจพิลึก ดวงตาแดงก่ำด้วยความโกรธของเขาเมินมองไปทางอื่น ตอนนี้ไม่อยากแม้แต่จะมองหน้าผู้หญิง ที่อยู่ข้างกายของเขาด้วยซ้ำ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าคุณ จะใจร้ายใจดำขนาดนี้ คำต่อว่านั้นยิ่งตอกย้ำเข้าไปในหัวใจของเขา เขาเม้มปากแน่น ดวงตากร้าวตวัดมองเธอก่อนที่เขาจะเปิดประตูรถออก แล้วไปเปิดประตูรถข้างที่เธอนั่งอยู่ เขากระชากแขนของเธอออกมาจากรถอย่างไร้ความปราณี ใจร้ายงั้นเหรอ ได้ ฉันจะใจร้ายให้ได้อย่างที่เธอพูด เดินกลับเอาเองก็แล้วกัน จะไปไหนก็ไป คราวนี้วารีสะอื้นจนตัวโยน ได้แต่มองตามผู้ชายใจดำที่เดินกลับขึ้นรถและขับออกไปจนไกลลิบ เธอสะอื้น เริ่มมองไปรอบๆตัว โชคดีที่บริเวณนี้ไม่มีคนพลุกพล่าน ไม่อย่างนั้นเธอคงดูน่าสมเพชที่ถูกผู้ชายทิ้งเอาไว้ข้างทาง เธอเห็นศาลาริมทางอยู่ลิบๆ จึงเดินเข้าไปนั่ง เธอกอดเข่าอยู่เงียบๆ ก้มหน้าซุกลงกับหัวเข่าสะอื้นเบาๆ จู่ๆท้องฟ้าก็เริ่มมืดครึ้ม เมฆดำของฟ้าฝนที่ไม่เคยเดาได้ในภูมิภาคแถบนี้ และไม่นานฟ้าฝนก็โปรยปรายลงมาดังพายุ ไม่สงสารหญิงสาวที่ยังนั่งกอดตัวเอง ด้วยความหนาวสั่น แค่นี้เธอยังเจ็บไม่มากพออีกหรือไง ฟ้าฝนถึงได้จงใจกลั่นแกล้งเธอซ้ำ ถาปกรณ์กระชากรถให้จอด เขาตะโกนลั่นรถราวกับจะพยายามข่มโทสะ มือหนาทุบพวงมาลัยรถอย่างหงุดหงิด เมื่อไม่อาจตัดสินใจเหยียบคันเร่งให้ไปต่อได้ เขากร่นด่าตัวเองว่าทำไมใจของเขาต้องอ่อนให้กับผู้หญิงคนนั้น เสียงฟ้าร้องและฝนโปรยปราย ทำให้เขาอึ้งไปชั่วครู่ หวนคิดถึงสาวน้อยที่เขาทิ้งมา และหัวใจก็ให้ร้อนรน เมื่อนึกขึ้นมาได้ว่าเธอไม่มีเงินติดตัวเลยแม้แต่บาทเดียว เพราะเขาเองที่เป็นคนเก็บกระเป๋าเงินของเธอเอาไว้ เปลือกตาหนาจึงปิดลง พะวงด้วยความรู้สึกลึกๆ จากหัวใจที่ส่งเสียงเรียกร้องเพราะความเป็นห่วง มือหนาทุบพวงมาลัยรถรัวๆอีกครั้งอย่างขัดใจ ก่อนจะตัดสินใจเลี้ยวรถกลับไปทางเดิม ทำไมจะต้องรู้สึกผิด ทำไมต้องเป็นห่วงทั้งๆที่รู้อยู่เต็มอกว่าเธอเป็นน้องสาวของศัตรู เขาเองก็ไม่เข้าใจตัวเองเช่นกัน ขณะที่วารีได้แต่นั่งกอดเข่าเพราะความหนาวเย็น ละอองฝนที่สาดเข้ามาในศาลาทำให้เธอเริ่มตัวสั่น ดวงตาคลอไปด้วยน้ำตา มองไปรอบด้าน เธอจะไปทางไหนได้ เงินสักบาท เธอก็ไม่มี จู่ๆก็มีเงาของใครเดินมา เธอกระพริบตาปริบๆ เห็นชายท่าทางไม่น่าไว้ใจ วิ่งเข้ามาหลบในศาลา ซึ่งเป็นศาลารอรถที่เธอนั่งอยู่ ดูท่าทางเหมือนเป็นชายเร่ร่อน ก็ยิ่งทำให้เธอหวาดกลัว ดวงตาคู่หวานหวาดระแวงภัย ทวีความกลัวมากยิ่งขึ้น เมื่อชายคนนั้นพยายามพูดบางอย่างกับเธอ แต่เธอไม่ได้ยิน เพราะเสียงฝนที่ดังสนั่น และเธอก็ได้กลิ่นเหม็นของแอลกอฮอล์ จึงตัดสินใจขยับถอยหนี แต่ทว่าชายคนนั้นก็ยังขยับเข้ามาใกล้เธออีก เธอจึงตัดสินใจวิ่งออกไปจากศาลา ไปตายเอาดาบหน้าเถอะวารี เปียกก็ช่างมัน หนาวก็ช่างมัน ดีกว่าถูกข่มขืนตายอยู่ข้างทาง ให้ใครมาพบศพที่น่าอเนจอนาถ หญิงสาวกอดตัวเองไว้แน่น ท่ามกลางสายฝนที่ตกอย่างไม่ลืมหูลืมตา กระบอกตาร้อนเผา ได้แต่สะอื้นไห้กับโชคชะตาที่โหดร้าย ที่สาดซัดเข้าหาเธอไม่มีวันจบวันสิ้น เธอจึงหวีดร้อง ตะโกนให้สาสมแก่ใจกับความอดสูที่เธอได้รับ คงไม่มีใครมาสมเพชเธอ เพราะยังไงคนใจร้ายก็ไม่มีวันได้ยิน ฐปกรณ์ขับรถกลับมาที่ศาลาเห็นเพียงชายท่าทางไม่น่าไว้ใจเพียงคนเดียวเขารีบขับรถออกไปตาคมคอยกวาดมองข้างทางไม่นานเขาก็เห็นวารีเธอเดินตัวเปียกผมยาวๆลู่ อยู่เต็มไหล่บอบบางเธออยู่ตรงนั้นข้างหน้าของเขานี่เองเขารีบจอดรถกดสัญญาณไฟฉุกเฉินแล้วเปิดประตูรถเดินฝ่าสายฝนไปดึงต้นแขนของวารีเธอกรีดร้องด้วยความตกใจแทบสิ้นสติเพราะคิดว่าเขาคือชายเร่ร่อนคนเมื่อสักครู่ด้วยความหวาดกลัวแต่พอเห็นว่าเป็นเขาเธอก็ร้องไห้ออกมาจนสุดเสียงก่อนจะทุบเขาอย่างตัดพ้อ เมื่อเขาดึงเธอให้เดินกลับไปที่รถเธอสะอื้นตัวสั่นสะท้านทั้งหนาวทั้งกลัวคุณมันเลวฉันเกลียดคุณ เธอตัดพ้อเมื่อเขากลับขึ้นมาบนรถ เขาไม่ตอบโต้แต่กลับ ขับรถเฉยๆกลับมาที่บ้านพักตากอากาศเขาถอนหายใจออกมา อย่างน้อยเขาก็โล่งใจที่เธอยังปลอดภัย วารีเปิดประตูรถทันทีเมื่อรถสปอร์ตคันหรูมาจอดที่หน้าบ้านพักตากอากาศโดยไม่สนใจคนที่เปิดประตูตามออกมาไล่หลัง ถ้าไม่ได้ยินเสียงพูดของเขาที่คอยสั่งการ อาบน้ำเสร็จแล้วลงมาทำกับข้าวด้วยอย่าลืมหน้าที่ของนางบำเรอซะละ วารีชะงักเพียงเล็กน้อยเรียวปากเม้มเข้าหากันแน่นเธอไม่คิดจะหันไปมองเขาให้เจ็บใจซ้ำเธอเดินจ้ำอ้าวไปยังห้องพักห้องไหนก็ได้ เธอนอนได้ทั้งนั้นขอเพียงแค่มีพื้นที่เล็กๆให้เธอได้ร้องไห้ให้เต็มที่เธอก็พอใจแล้วสำหรับเธอ วารีก้าวเข้าไปในห้องน้ำกอดเข่าซุกหน้าร้องไห้ปล่อยโฮออกมาให้สาแก่ใจพอแล้ว พอใจเธอแล้วก็รีบอาบน้ำแต่งตัวด้วยชุดคลุมอาบน้ำเนื้อผ้าขนหนูนุ่มๆที่มีอยู่และรีบออกไปทำกับข้าวก็อย่างที่เขาบอกหน้าที่ของนางบำเรอ เธอไม่สนใจอาการเต้นตุบๆของศีรษะและอาการตัวรุมๆครั่นเนื้อครั่นตัว ซึ่งเธอสงสัยว่าเธออาจจะเป็นไข้แต่ เธอก็ยังพยายามฝืนทำอาหารจนเสร็จ ฉันทำอาหารเสร็จแล้ว ขอตัว เธอไม่มองหน้าเขาด้วยซ้ำ เมื่อเขา เดินลงมาจากชั้นบน เธอเบี่ยงตัวหลบเตรียมจะหนีคนใจดำ ถ้าไม่ได้ยินเสียงคนใจร้ายออกคำสั่งเสียก่อน อยู่กินด้วยกันก่อน ฉันไม่หิว เธอกอดอก เพราะอาการไข้เริ่มรุนแรงมากขึ้นและเธอก็ตัวสั่น เขาดึงแขนของเธอไปที่โต๊ะอาหาร ฉันสั่งให้ทำอะไรเธอก็ต้องทำ อย่ามาเรียกร้องความสนใจ เพราะคำพูดนี้แหละ เธอจึงเม้มปากแน่น กลั้นใจไม่ยอมตอบ เพราะเดี๋ยวเขาจะหาว่าเธอเรียกร้องความสนใจ เธอจะไม่ตอบโต้ให้เขาสาสมใจหรอก เธอสะบัดแขนที่เขาจับอยู่ เหมือนเขาเป็นตัวเสนียด อยากกิน อยากให้เธอกินเธอก็จะกิน วารีตักข้าวใส่จานตัวเอง ตั้งหน้าตั้งตากินตามคำสั่งของเขา ดวงตาของเธอแดงก่ำด้วยพิษไข้ ตัวของเธอเริ่มสั่นเบาๆ แต่ไม่ยอมบอกให้เขามาสมเพชเวทนาซ้ำ พอข้าวของเธอหมด เธอก็รวบช้อน ฉัน ทำตามคำสั่งแล้ว ขอตัวก่อน เธอไม่พูด เธอเก็บเสียงสั่นเอาไว้ไม่ยอมให้เขารับรู้ เธอเก็บจานแล้วตรงไปยังห้องพักที่ใกล้ที่สุด ซึ่งอยู่ในชั้นของด้านล่าง ไม่สนใจถาปกรณ์ที่นั่งอึ้ง มองอาหารที่อยู่บนโต๊ะด้วยความรู้สึกที่บอกไม่ถูก สุดท้ายก็เป็นเขาเองที่ไม่ได้แตะต้องอาหารบนโต๊ะเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะมัวแต่คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้น ใช้เวลาเป็นชั่วโมงกับความคิดของตัวเอง กว่าจะลุกจากโต๊ะอาหาร และเดินเข้าไปในห้องของวารี ถาปกรณ์ก็เดินเข้าไปหยุด ตรงหน้าเตียงนอน มองร่างบอบบางที่คุดคู้อยู่ในผ้าห่มผืนหนานิ่ง สายตาที่เขามองหญิงสาวเต็มไปด้วยความลังเลใจ และสับสน เสียงอะไรบางอย่างทำให้เขาขมวดคิ้วเข้ม เสียงครางแผ่วๆที่ทำให้เขาต้องเงี่ยหูฟังซ้ำ เธอพูดอะไรบางอย่าง หนาว แม่ แม่จ๋า วารีหนาวจังเลย เธอครางออกมาอย่างแผ่วเบา ใบหน้าซีดเสียว มือเล็กๆกำผ้าห่มแน่น ร่างกายเล็กๆงอเป็นกุ้ง ชายหนุ่มขมวดคิ้ว ค่อยๆวางมือหนาลงบนหน้าผากมน มันทำให้เขาสบถ บ้าจริง ตัวของเธอร้อนจี๋ เธอกำลังมีไข้ เขาร้อนรน มองซ้ายมองขวา รีบหากะละมังใบเล็ก ผ้าขนหนูนุ่มๆ ก่อนที่เขาจะรองน้ำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับหญิงสาว เขาร้อนรนใจนัก เพราะไม่คิดว่าเธอจะตัวสั่นขนาดนี้ เธอพยายามปัดผ้าออกจากตัวเธอและร้องออกมา หนาว หนาวจังแม่จ๋า สีหน้าของเขายิ่งเคร่งเครียดมากกว่าเดิม เขาเป็นห่วงเธออย่างเห็นได้ชัด ไม่หนาวแล้ว เดี๋ยวผมเช็ดตัวให้ เขากระซิบ เผลอแทนตัวลืมความคั่งแค้นที่เคยสุมอก เขา บิดผ้าขนหนูจนหมาด ไล่เช็ดผ้าขนหนูไปตามแขนและลำตัวข้อพับต่างๆด้วยความชำนาญ อาจเป็นเพราะเขาจดจำสิ่งที่มารดาเคยทำให้กับณฐานันท์ เพราะน้องสาวของเขาเป็นไข้ง่าย แค่เพียงอากาศเปลี่ยน ไม่เอา วารีหนาว เธอปัดมือเขาออก ครวญคร่ำออกมาจากปากซีๆสั่นๆ แม่จ๋า แม่พาวารีไปอยู่ด้วยได้ไหม พ่อจ๋า วารีคิดถึงพ่อ เธอสะอื้นไห้ ไขว่คว้าหาคนที่จากไปแล้วอย่างไม่มีวันหวนกลับ ยิ่งฟังก็ยิ่งใจหาย โดยเฉพาะรอยน้ำตาที่พรั่งพรูจากคนที่เพ้อเพราะพิษไข้ เธอยังปัดผ้าขนหนูจนหลุดจากมือหนา ไม่เอา หนาว เขาไม่ได้หงุดหงิดใส่เธอ แต่ตรงกันข้าม เขากลับเช็ดตัวเธอด้วยความอดทน ก่อนจะค่อยๆประคับประคองร่างบอบบางมากินยาลดไข้ ค่อยๆป้อนน้ำให้เธอแม้จะสำลัก ก่อนที่เธอจะกลับไปนอนขดอย่างไม่รู้ตัว แม่จ๋า แม่พาวารีไปอยู่ด้วยได้ไหม ที่นี่มีแต่คนใจร้าย วารีเกลียดเขา คำพูดนั้น ทำให้เขาหยุดทุกการกระทำ เขาเจ็บในหัวใจอย่างหาคำบรรยายไม่ถูก ไม่ช้าร่างบอบบางที่ได้ฤทธิ์ยาแก้ไข้ก็ลดอาการสั่นเทาลง อาการกระสับกระส่ายและอาการเพ้อของพิษไข้ก็ค่อยๆหายไปด้วย เขายังคงนั่งมองเธออยู่อย่างนั้น ก่อนจะถอนหายใจออกมา เมื่อแน่ใจว่าไข้ของเธอลดลงแล้ว จึงแตะหลังมือบนหน้าผากมน ทำให้เขาโล่งอก เขาขยับเข้าไปที่เตียงอีกฝั่ง ตัดสินใจสอดกายเข้าไปหาเธอใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน ก่อนจะกอดร่างอันบอบบางไว้ในอ้อมกอด ด้วยความงุนงง ไม่เข้าใจอารมณ์ของตนเอง เขาผ่อนลมหายใจออกมา ปิดเปลือกตาลงช้าๆ ฐาปกรณ์ไม่รู้ตัวเลยว่าความเป็นห่วงในตอนนี้ทำให้เขาลืมความแค้นที่มีต่อเธอ เขาลืมสิ้นทุกสิ่งอย่างที่เขาพยายามสร้างขึ้น เพื่อเป็นกำแพงมาขวางกั้น เหมือนกำแพงนั้นได้ทลายลง เหลือแต่ความหมายของคำว่าเป็นห่วง และอยากให้อะไรบางอย่างที่เขาพยายามสร้างให้เขาและเธอเปลี่ยนไป เมื่อคิดได้ดังนั้น จึงซุกใบหน้าและจมูกโด่งลงที่แก้มนวล เขาสูดกลิ่นที่เขาเฝ้าคิดถึง ร่างกายนุ่มนิ่มที่เขาอยากมีในอ้อมกอด และทุกอย่างของเธอ ก่อนที่นิทรานี้จะทำให้เขายิ้มออกมา ฝัน มันเป็นฝันที่แสนดีเหลือเกิน เขาฝันว่าเขาได้ยินเสียงหัวเราะ เสียงหัวเราะจากใครบางคน คนที่ทำให้เขายิ้ม เขาเห็นรฐานันในฝันนั้นกำลังหยอกล้อกับน้ำทะเล เขาหัวเราะชอบใจ แต่จู่ๆน้องสาวของเขากลับเลือนหายไปกลายเป็นสายหมอก และเปิดเผยเรือนร่างบอบบางของใครบางคนที่คุ้นตา เธอกำลังหัวเราะอย่างมีความสุข กระโดดเล่นน้ำกับคลื่นทะเล เขายิ้มให้เธอ วิ่งเข้าไปกอดเธอ และอิ่มเอมใจเมื่อเธอกอดตอบเขากลับมา หัวใจของเขาจึงมีแต่ความสุขและรอยยิ้มที่เขาไม่อาจลืมเลือนความคับแค้น เขาลืมเลือนความแค้นนั้นที่เคยสุมอยู่ในอก ความแค้นนั้นค่อยๆเลือนหายไป จบแล้วนะคะ โซ่สวาทซาตานนะคะ ตอนที่14เนาะ ตาขออภัยนะคะ ตาจะลงแล้วแต่มันไม่ทันเนาะ เหมือน ที่ตาบอกว่าตาเกิดอาการเวียนหัวนะคะ ก็ นอนสักครู่แล้วก็ลุกขึ้นมาเขียนได้ค่ะ แต่ว่า มองดูแล้วมันคงไม่ทันนะเนาะ เพราะว่ามันต้องใช้ อะไรล่ะ ระบบ AI เขาต้องตรวจสอบนะคะ ตาก็เลยเอาคลิปนี้น่าจะลงได้พรุ่งนี้ตอนเที่ยงนะคะ พรุ่งนี้ตอนเที่ยงก็คือวันที่4เนาะ 4 พฤศจิกายนนะคะ ตอนเที่ยง ขอบคุณสำหรับการรับฟังนะคะ ก็ไม่อยากพูดเยอะแล้วเนาะ เอาเป็นว่า ตายังฝากเรื่องรายได้เหมือนเดิมเนาะ ฝากทุกคนให้จ่ายเงินเดือนตาด้วยนะคะ อย่าลืมนะ ช่วยตาได้ก็ช่วยหน่อยนะคะ แล้วก็ เข้าหาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาใน playlist นะคะ เสียงเบาก็ใส่หูฟังเนาะ คอมเมนต์มาคุยกันได้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ จะพยายามเข้าไปตอบให้ได้มากที่สุดก็แล้วกันนะคะ ตาขออภัยเนอะ เพราะว่าตายังมีอาการเวียนหัวอยู่นะคะ ไม่แน่ใจว่า จะได้ลงถึง3คลิปหรือเปล่านะคะ ก็คอยฟังกันดูแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันต้องทำล่วงหน้าไว้นานนะคะ มันต้องมีการตรวจสอบเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ